น้ำมันท่วมหมดแล้วลูกไปไม่ได้แล้วนะ น้ำมันท่วมหมดแล้วลูก สวัสดีครับวันนี้เรามาเที่ยวกับเปียงกาแฟครับสวรรคโลกครับน้ำท่วมหมดเลยอุ้ยลูกชาย
ไหนพี่อยู่ไหน
เวนนาเวนอยู่นี่
ใส่รองเท้า
น้ำท่วมเบียงกาแฟหมดแล้ว น้ำท่วมระเบียงกาแฟหมดแล้วครับ
เอาหกนั่นไง
ลอยข้างล่าง
นั่นไงมาแล้วนี่ไงฉี่แล้ว
เยี่ยว
ไม่ฉี่ไม่ฉี่แล้ว
ไม่ฉี่
มาทางนี้มานี่มานี่มาทางนี้มานี่มาเดินมาลงมา ฝนนะลูกมาทางนี้
ฉี่ไปแล้ว
ฝนตก เดินเลยคอยก่อน
ทุ่งข้าวสวรรคโลก
ไปไหนอ่ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรีบไปรีบไปมานี่ก่อนไม่จะขอ
ดูลูก
รอแม่ไว้ก่อนไปซื้อขนมก่อนนั่งรอตรงนี้ลูก จะไปลงไปตรงไหนไปนู่นเหรอ
ไม่ น้ำเต็มเลยลูกนะ
ซื้อขนมไปกินไหม
อ่ะอุ้มนกอุ้มเล็กมา คนเล็กไปได้เล็กไปกับแม่ได้ คนเล็กอยู่แม่ไม่ทนเราอยู่กับพ่อนี่มันดิ้นตลอด ค่อยลง อุ้ยลูก น้ำนะ น้ำนะ เปียกน้ำนะลูกนะ ไปไม่ได้แล้วนะลูก ไปไม่ได้แล้ว ลูก เปียกหมดแล้วลูกมาเหอะ เปียกหมดแล้วลูก ลึกมากเลยลูกนะ มีควายด้วยเร็ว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  อย่าไปไหน ไปดูควายตรงนู้น มันเปียกไม่ได้ไปตัวนู้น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 
โดน
อย่าลงน้ำ ไปบนบกเนี่ยไปนี้ลูก เนี่ยดูควายไม่พอแล้วลูก ไปเนี่ย
ทำอะไร
ควาย
ควายถึงห้องไหม
น้ำมันท่วมหมดแล้วลูกไปไม่ได้แล้วนะ น้ำมันท่วมหมดแล้วลูก สถานการณ์น้ำท่วมในอำเภอสวรรคโลกนี่ส่งผลให้ น้ำท่วมร้านกระเบียงกาแฟนะครับ ไปเครื่องบนลูกไปแล้วไปดูควายโน้น วินมานี่มานี่ วิน ฝนตก ขึ้นนี่นะระวังโน้น ขึ้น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  แล้วก็ไปโน้น ไปดูควายตรงโน้นไป ฝั่งซ้ายมือ วิ่งต่อไป ต้องไปเรื่อยๆ มีควายนี่อยู่ตัวหนึ่ง เดินไปกันเนอะมาเวนเดินไป ขึ้นมาใหม่ลองตกน้ำนะอย่า น้ำลึกมากๆเลย เดินไปเรื่อยเดินไปตามขั้นเนี่ยลูก
เสียงกบ
เดินไหนลูก ค่อยๆเดินนะค่อยเดินนะมันต่างระดับนะ ต่างระดับนะ นั่งนี่ก็ได้นี่ก็ได้นั่งนี่ก็ได้ นั่งนี่ก็ได้นั่งนี่ก็ได้โอ้โหดีมากๆเลยเนี่ย น้ำเหรอ น้ำ เต็มเลย นั่งเช้าไหมลูกเนี่ยนั่งเช้าไหม
ไม่เอา
ถ้าเดินสุดทางเจอควายแล้วนะ ควายจมน้ำแล้ว นี่นั่งเล่นไม่เลิกกับเท้าเนี่ยเหมือนพี่แย้มมาลูก เนี่ยพ่อแกว่งให้ พ่อแกว่งให้นะ นั่ง หนึ่งสองฮึบนั่งนะจับนะจับโอเค
ไม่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 
เอาไหมโอเค นี่พี่มาวินกำลังเล่นชิงช้า เดี๋ยวค่อยๆแกว่งนะลูกนะโอเคไหมลูก ระเบียงกาแฟชิงช้ากับพี่มาวินนะ ครับเนื่องจากสถานการณ์น้ำท่วมในขณะนี้นะครับทำให้ร้านกระเบียงกาแฟของเราที่มาบ่อยๆเนี่ยนะฮะตอนนี้น้ำท่วม เต็มไปหมดเลยนะครับมีบัว <laughs> มีละนาที่อยู่ด้านหลังเรานี่ก็ท่วมไปหมดเลยนะครับตอนนี้อำเภอสวรรคโลกเนี่ยบางส่วนน้ำท่วมไปเยอะแล้วนะครับ โอเคถึงแม้ในแม่น้ำเนี่ยมันจะยังไม่มากแต่บนพื้นนาเนี่ยน้ำมันขึ้นมาเนี่ยมันท่วมเลยนะครับ
วิ่งดู
โอเค ไปไหนต่อ กลับไปหาแม่ปอยไป แม่ออยแม่ออยน้ำ
เอามันจะไปเช้า
อุ้ยช้างตกน้ำลูก ช้างจมน้ำ
ช้างตรงน้ำ
ไม่มีปลาอยู่ลงมาวิ่งขึ้นไปดูนะลูก เดินไปหาแม่นะครับโน่นแม่อยู่ นี่มีควายอีกตัวนะลูกเนี่ย ลงไหม เอาลงไปลงไป ค่อยๆลงนะลูก พ่ออุ้ม อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาพ่ออุ้ม
แม่เข้ามาได้
อึ๊บ ขี่ควายดีกว่า โอเคขี่บึ้นๆแล้ว นี่คือขี่มอเตอร์ไซค์แล้วลูกใช่ไหม บึ้นๆไหมลูก โอเคไม่ออกกันลูกเลย นี่คือ ควายของน้องมาวินนะ ขี่กลับบ้านได้ไหมลูก ไม่มีปลานะ
เฮ้ยมด
แม่มาแล้ว
แม่ซื้อโดนัทมาให้ลูก
แม่ซื้อโดนัทมา
เดี๋ยวไปนั่งโล่งๆหน่อยนะ
ไม่เป็นไรลูก ปาวินไปไหมกินโดนัทกันลูกป่ะ
โดนัทแล้ว แล้วก็มีปีโป้นะลูกมีปีโป้ปั่นมันด้วยลูกนะ
เอาป่ะ โอ้ยเยอะ ทำไมไม่รอพ่อล่ะลูก <laughs> ลงไปเองเลย เดินมานี้ ไป
ไป
ค่อยๆเดินลูกเดี๋ยวล้ม เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
มีโป้
เอาถอดรองเท้าก่อนอ่ะ
แม่ไม่ได้ถอดแม่ขึ้นมาแล้ว
เอาไม่เป็นไร
ปีโป
มาวินเนี่ย
้
โอ้แจ๋วเลย มีจุดทิ้งขยะด้วย
เดี๋ยวหล่นลงไปเดี๋ยวลูก
ปีโป้
นะปีโป้นี่ปีโป้ปั่นลูก นี่เป็น
อะไรกันเนี่ยโอ้ โดนัท
จะเละสิลูก
แมว
จะเละสิลูก เอาเนี่ย
ครับเมื่อผมเห็นบรรยากาศน้ำท่วมทุ่งนาแบบนี้นะครับ ผมก็นึกถึงในวัยที่ผมยังเด็กอยู่เนี่ยที่บ้านผมที่อยุธยาเนี่ยครับจะมีน้ำท่วมแบบนี้ทุกๆปีประมาณเดือนพฤศจิกายน มกราเนี่ยนะครับ ผมก็จะ ลงข่าย นะครับมีเรือเขาต้องยาเรือไว้ก่อนที่น้ำจะท่วมเนี่ย แล้วก็ แม่ผมก็จะใช้ชันเนี่ยฮะ ไปขูดเรือก่อนขูดทำสะอาดเรือเอาเหมือนกับเป็นเหล็กขูดเรือ แล้วก็หลังนั้นก็จะ ละลายชัน แล้วก็มายาเรือไว้รอน้ำท่วมฮะ พอน้ำท่วมนี่เราก็มีเรือใช้แล้วเราก็ใช้ถ่อเรือออกไป ลงข่ายหรือว่าใช้สัญจรนะครับบ้านผมอยุธยาผมคุ้นเคยกับระบบน้ำท่วมนี่มากเลย ผมเห็นน้ำท่วมมาเป็นระยะเวลายาวนานตั้งแต่ผมเด็กๆจนถึงอายุประมาณสัก20หลังนั้นเนี่ยน้ำก็ไม่ท่วมอีกเลย มันเหมือนกับโลกมันเปลี่ยนไป แล้วพอมาทีมันก็ท่วมหนักไปเลยนะฮะบางทีก็ไม่ท่วมเลยก็แล้ง นี่มันน่าจะมาจากการที่ มีการ ถมดินทำอะไรต่างๆกันทำให้ เรียกว่าภูมิประเทศมันเปลี่ยนแปลงไปนะฮะจากเดิมแบบสิ้นเชิงเลยการที่ใช้เรือสัญจร <coughs> ในแม่น้ำเนี่ยเลิกใช้ไปเป็นรถยนต์ต่างๆขึ้นมาเนี่ยน้ำไม่ท่วมอีกเลยมีการกั้นอะไรต่างๆออกไปไหนเนี่ยนะฮะ แล้วก็มันก็เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของเราไปนะครับมันก็ไม่มี เรือให้ใช้แล้วมีแต่รถ เราก็ต้องเปลี่ยนมาใช้ รถแล้วก็ต้องเติมน้ำมันแล้วก็เริ่มมีการ พัฒนามากขึ้นเรื่อยๆนะครับก็เป็นไปจนถึงปัจจุบันนี้แหละครับ